การดูแลลูก3คนยังไงนะครับในสไตล์หมอกันนะครับ ครับผมก็พบกับรายการหมอกันขยันเล่ากันอีกครั้งนะครับก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการดูแลลูก3คนยังไงนะครับในสไตล์หมอกันนะครับทำไมถึงแบบดูแลลูกได้จัดสรรเวลายังไงเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญการมีลูก3เนี่ยจะตอบว่าชีวิตก็ค่อนข้างวุ่นวายมากเพราะว่าลูกหมอ3คนวัยแตกต่างกันมากนะคะก็7ขวบ2ขวบครึ่งแล้วก็10เดือนนะคะก็ทุกวันเนี่ยแต่เช้าตื่นมา6โมงเช้าเตรียมข้าวให้ลูกชงนม2ขวด <laughs> ลูกคนโตกินแบบดื่มนะครับแล้วก็ลูกคนที่2ก็คือยังดูดอยู่นะครับจริงๆแล้วก็ควรจะให้ดื่มเหมือนกันนะแต่ว่าลูกยังติดขวดนมอยู่ก็เลยง่ายๆก็เลยให้ทานครับเสร็จแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็มาเตรียมกับข้าวให้ลูกนะครับก็แล้วแต่วันบางวันก็เจียวไข่นะครับบางวันก็ทอดไก่บางวันก็ซื้อกับข้าวพวกแกงจงแกงจืดไว้ส่วนใหญ่ก็ต้องพยายามชิมเพราะว่าถ้าการซื้อกับข้าวนอกบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็จะต้องดูว่าอาหารที่ปรุงเนี่ยเค็มไปไหมหวานไปไหมเนาะก็พยายามให้ลูกกินจืดๆจะได้ไม่ติดหวานหรือติดเค็มเนาะเพราะว่าการกินหวานก็จะทำให้ลูกติดนิสัยกินหวานก็จะอ้วนง่ายการติดเค็มถ้าเกิดกินเค็มไปก็จะทำให้ลูกแบบมีปัญหาเรื่องของไตได้นะครับหลังจากนั้นก็ปลุกลูกอาบน้ำแต่งตัวลูกนะครับประมาณ 6:50 ก็จะออกจากบ้านพาลูกไปโรงเรียนลูกก็เรียนกันคนละโรงเรียนเนาะเนื่องจากว่าความชอบของเขาไม่เหมือนกันเนาะอย่างลูกคนโตสไตล์ชอบแบบเรียนเล่นๆชอบเพื่อนเยอะส่วนลูกคนที่2เนี่ยชอบสไตล์คนเอาใจใส่นะครับโรงเรียนก็เลยแบบเป็นคนละโรงเรียนกันขับรถไปส่งลูกเองทุกวันคุยกับลูกบนรถนะครับก็เราก็ต้องคุยเรื่องสัพเพเหระว่าชอบอะไรเป็นยังไงเมื่อวานทำการบ้านหรือยังนะคะงานเยอะไหมอะไรอย่างเพื่อนเป็นยังไงก็เป็นสัพเพเหระที่เราต้องคุยกับลูกๆกับลูกเนาะโดยเฉพาะตอนช่วงประมาณ 6:50 ถึง 7 โมงจะคุยกับลูกคนโตเยอะส่งลูกคนโตเสร็จ <laughs> ก็มาส่งลูกคนที่2ลูกคนที่2ก็ป้อนข้าวซื้อขนมนิดหน่อยแล้วก็ต้องซื้อนมให้กินนะว่าเด็กเล็กก็ต้องกินนมนะครับเนื่องจากว่าคนบางคนกินนมแล้วจะท้องเสียง่ายนะคะซึ่งอันนี้ต้องสังเกตนมเป็นสาเหตุหลักที่เป็นกันบ่อยเนาะขนมปังอะไรพวกนี้ยีสต์พวกนี้ก็จะกระตุ้นเรื่องภูมิแพ้คือจะบอกว่าเรื่องการนมเนี่ยก็ต้องดูกันลูกทานแล้วแบบท้องเสียเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนมากินนมบางยี่ห้อที่เป็นแบบนมที่เขาบอกว่าย่อยแลคโตสแล้วเป็นแป้งแบบหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวย่อยตัวนี้ก็จะท้องเสียนะครับก็หาขนมให้ลูกแล้วก็พาลูกไปโรงเรียนโรงเรียนก็จะเปิดเข้าประมาณ9โมงประมาณ7โมงครึ่งถึง9โมงจะเป็นเวลาที่คุยกับลูกคนที่2เล่นกับลูกคนที่2พาลูกเดินเล่นนะคะก็มีสวนสาธารณะแล้วแต่ว่าจุดไหนที่เขาแวะได้เขาก็จะชอบแวะไปเดินเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หมอก็จะไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะครับแล้วก็ซื้อกับข้าวให้ลูกแล้วซื้อข้าวไว้ทำตอนเย็นนะคะครั้งต่อไปก็จะพูดเรื่องของการซื้อผักยังไงเลือกอาหารพวกแบบอะไรเนี้ยยังไงนะคะแล้วก็เป็นหลักการในนี้ก็จะสอนเรื่องของการดู ผักสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับก็ต่อมาก็จะเป็นการออกกำลังกายฟิตเนสก็บอกว่าทุกคนก็ควรจะออกกำลังกายก็ปกติผมก็จะออกกำลังกายที่ฟิตเนสสัปดาห์ละ3วันนะคะแล้วก็จะมี1วันที่เล่นโยคะนะครับเพราะว่าต้องโยคะก็จะได้เรื่องการฝึกความแข็งแรงของร่างกายแล้วฝึกสมาธินะครับแล้วก็ประมาณสัก 10:50 ก็จะไปวัดทำบุญก่อนคือถ้าเกิดวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำบุญกับภรรยาแล้วก็ลูกคนเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีน้องพีมน้องพรามแล้วก็น้องพราว3คนก็ไปวัดกันนะครับช่วงเช้าเลยนะครับแล้วก็ทางก็มาคลินิกทำงานก็ประมาณ 11 โมงจนถึงประมาณ 6 โมงเย็นก็ทำงานให้พยายามทำงานให้แบบเสร็จให้เร็วสุดแล้วก็ประมาณ 6 โมงเย็นถ้าเกิดว่ายังมีเคสก็จะขึ้นไปกินข้าวกับลูกก่อนต้องป้อนข้าวลูกคุยกับลูกนะคะแล้วก็ถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบการบ้านทำยังเนาะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันวัยของน้องพีมก็แบบก็อาจจะต้องมีระเบียบมากขึ้นต้องดู schedule ว่าในแต่ละวันไม่ไรเพราะว่าบางวันเขาจะแบบต้องฝึกเปียโนบางวันก็ต้องแบบมีการทำการบ้านทำแล้วก็เล่นเกมอย่างอื่นอ่านหนังสือนะคะแบบง่ายๆตามสไตล์เขาแล้วก็ต้องมีกิจกรรมอื่นแล้วก็ที่สำคัญ เด็กวัยสมัยใหม่ชอบเล่นเกมเราก็ต้องมีเวลาผ่อนคลายเขาทำสิ่งที่เขาชอบซึ่งเนี่ยก็ต้องบังคับเวลาบางครั้งเด็กก็จะติดเยอะก็ต้องพยายามควบคุมเวลาบางครั้งก็อาจจะต้องมีการลงโทษบ้างถ้าเกิดเขาเล่นเยอะเกินไปเราก็ต้องแบบแบ่งเวลาว่าต้องกินข้าวนะถึงเวลาต้องทำอันนี้นะแล้วก็เขาว่างเขาก็ทำของเขาแต่ว่าถึงเวลานอนก็ต้องนอนเหมือนกันนะคะแล้วก็เนื่องจากหมอเป็นคนตัวเล็กก็อยากให้ลูกตัวสูงๆเราก็เลยแบบชงนมให้ลูกกินทุกวัน <laughs> ก่อนนอนคนละขวดนะครับลูกก็จะกินนมอย่างน้อยจากฝีมือพ่อวันละ2 ครั้ง <laughs> นะครับแล้วก็เข้านอนประมาณ3 ทุ่มนะเป็นกิจวัตรประจำวันส่วนพอลูกนอนแล้วประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งทีหมอก็ก่อนลูกจะนอนนานเนาะก็คุยกันไปเล่นกันไปก็จริงอยากให้เขานอนเร็วแต่ว่าเขาจะนอนช้าเนาะก็ประมาณ4 ทุ่มที่ออกมาก็เตรียมตัวหนังสือทำงานอดิเรกที่ชอบนะคะแล้วก็เตรียมงานวันต่อไปนะครับก็วันอาทิตย์หมอก็จะหยุดก็จะแล้วแต่กิจกรรมแต่ละสัปดาห์ว่าเราจะพาลูกไปไหนนะครับคือตอนช่วงนี้หมอก็เริ่มไปศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์กับเพื่อนเดี๋ยวเป็นยังไงถ้าจะได้ลงแปลงทำเกษตรอินทรีย์ก็จะพาทุกคนไปดูตั้งแต่เริ่มต้นยันชีวิตที่เป็นเกษตรจริงๆไม่รู้จะเกิดไหมนะบอกไว้ก่อน <laughs> โอเคก็วันนี้ก็คร่าวๆไปเท่านี้แล้วก็วันอาทิตย์ก็ยังบอกว่าเป็นวันที่เราต้องให้ลูกแล้วก็จัดโปรแกรมด้วยกันออกจากบ้านกี่โมงอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีทำบุญนะคะล้างห้องน้ำทำความสะอาดวัดนั่งสมาธิก็ประมาณอย่างน้อยก็ไปวัดประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ประมาณ 10 โมงก็ออกจากวัดแล้วทำกิจกรรมที่เขาอยากทำแล้วแต่เขาอยากไปไหนเราต้องเซตกับเขาความชอบเขาต้องพยายามกลับมาบ้านให้เร็วนิดนึงเพราะว่าวันอาทิตย์ไม่งั้นวันจันทร์เขาก็จะไม่ไหวไปโรงเรียนไม่ทันนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำเป็นกิจวัตรนะครับรายละเอียดก็คร่าวๆประมาณนี้ก็แบ่งเวลาจัดสรรปันส่วนส่วนลูกคนเล็กเนี่ยก็คุณแม่เป็นหลักส่วนตอนหลังก็เริ่มจะลำบากเพราะลูกเริ่มติดพ่อ <laughs> ตอนนี้ก็กลายว่าลูกคนที่2ลูกคนที่3ติดพ่อก็จะสนุกครื้นเครงนิดนึงเนาะ <laughs> เป็นแบบว่าเป็นคุณพ่อที่กระดิกตัวไม่ได้นะครับแล้วก็ให้ความรักกับลูกๆเยอะๆเพราะว่าไม่งั้นวันหน้าเราก็จะรู้สึกเสียใจบอกว่าทุกคนที่แบบดูเหมือนไม่มีเวลาจริงทุกคนควรจะมีเวลานะเพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญการทำงานก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องทุ่มเททางทุกๆจุดนะครับแล้วก็อย่าลืมคนที่เรารักไม่งั้นเวลาที่หันหลังกลับมาเราจะเสียใจพ่อแม่เนี่ยของคุณหมอหมอก็ต้องพาลูกไปดูหวัดดีพ่อแม่อย่างน้อยก็เดือนละครั้งถึง2ครั้งเนื่องจากบ้านหมออยู่ต่างจังหวัดทั้งคู่ก็อยู่กันห่างกันนะคะก็บางเดือนเดือนหนึ่งก็จะไปบ้านพ่อเดือนหนึ่งก็จะไปบ้านของพ่อแม่แฟนนะเราสลับกันไปเพราะว่าเราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราต้องฝึกพฤติกรรมเขาว่าแม้แต่ตัวเราก็ยังกตัญญูต้องไปหาพ่อไปหาแม่ไปไหว้กงไหว้ย่านะครับเพราะว่าแล้วเขาโตขึ้นเขาจะรู้สึกว่าพ่อแม่เป็นสิ่งที่ต้องกลับมาหาไม่ใช่เราดูแลเขาแต่เราไม่เคยไปทำให้เขาดูเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะก็วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับหมอกันขยันเล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้า